พรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ยังเนื้อหอม ลงพื้นที่ไม่มีวันหยุด นายเสรษฐพล แท่นดีหรือหน่วยบ้านนาว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขต 8 เขตใหม่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ลงพื้นที่พร้อมศิลปินดังจากจังหวัดสุรินทร์นั่นคือคุณเจนสายใจ และมีศิลปินจากกัมพูชา หลังจากการลงพื้นที่นายเสรษฐพล แท่นดีหรือหน่วยบ้านนา เปิดเผยในใจว่าตนมีความภูมิใจ และพร้อมที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์มีเขตใหม่เพิ่ม1เขต คือเขต 8 จังหวัดสุรินทร์ประกอบไปด้วยอำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทและอำเภอพนมดงรัก ต่างลงพื้นที่และสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน
แน่นอนครับที่ผ่านมาจากการลงพื้นที่พี่น้องได้ฝากให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยให้มามีโอกาสได้บริหารประเทศ แล้วก็แน่นอนพี่น้องต่างตอบตรงกันว่าเพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากความหวังให้กับพรรคเพื่อไทยที่จะมานำพาพี่น้องให้รอดจากภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ได้นะครับผม
นันทวัฒน์ อุมพิมาย ทีมข่าว News24 รายงานจากจังหวัดสุรินทร์